สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ เก็บบรรยากาศตอนค่ำๆตอนเปิดไฟแล้วนะคะ ตอนนี้มีแสงไฟแล้วค่ะ ก็จะเก็บบรรยากาศการเดินทางกลับจันทบุรีนะคะ ตอนนี้อยู่จังหวัดชลบุรี ตอนหกโมงเย็น อยู่กับความสวยงามแสงไฟกลางถนน วิวภูเขาด้วย รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย
<coughs> ทางด่วนลอยฟ้าต้องไปภาคใต้นู่น ยาวเลย
วิวภูเขาจังหวัดชลบุรีนะคะน่ะด้านหน้านั่นน่ะ รถกระแทกทีกล้องก็หลุดตก ทำไมขอชอบตก รถกระแทกทีกระตกที ไฟดวงใหญ่ยังไม่เปิดเลย มันก็มืดแล้วนี่เนาะ
อีกสามกิโลเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่อำเภอบ้านบึง อำเภอแกลง
สามกิโล เลี้ยวซ้ายสามกิโล
หลังเลย
จ่ายค่าทางด่วนก่อน ค่อยเลี้ยวใช่หรือไม่ คุ้นๆว่าจ่ายค่าทางด่วนก่อนแล้วค่อยเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวก่อน เลี้ยวไปถึงจะจ่าย มีทางลาง
บ้านๆ
เลี้ยวถึงจะไปจ่าย เลี้ยวโค้งไปเลย คิดว่าฟรีที่ไหนได้ ไปดักอยู่ทางออกนู่น บ้านบึง โอ้ยช้าใช่ไหมแซงไม่นี้ไปถึงทาง เลยทางเลี้ยวไป
เขาก็จะเลี้ยวแล้วข้างหน้า
ช้าไงรถเนี่ย
อ๋อสรุปเลี้ยวซ้ายก่อนค่อยจ่ายทางด่วนใช่ไหม
จัน ก่อน ทีแรกคิดว่าไม่เสียตังค์เลี้ยวอ่ะที่ไหนได้โอ้ยมันไปดัก
เฮ้ยมันต้อง มันก็ต้องเสียอยู่แล้วแหละ
ไปดักอยู่ตรงโน้น เลยทางเลี้ยวไหมวะ
นู่นน่ะทางเลี้ยวอยู่ข้างหน้า
เจ็ดร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ทางเลี้ยวอยู่ด้านหน้า
อีกหกร้อยเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่อำเภอบ้านบึง อำเภอแกลง
บ้านบึงอำเภอแกลงตรงไปก็ชลบุรีนะคะ ตนตรงไปนี่คือเข้าตัวเมืองชลนั่นน่ะใช่ไหม ถ้าตรงไปชลไหม
พัทยาระยองชลบุรีไปทางนู้น
ฮะอัน
ชลบุรีไปทางนู้น
แล้ว
นี่ไปพัทยา
อันนี้ไปพัทยาเหรอ
ใช้ทางออกเข้าสู่อำเภอบ้านบึง
ไม่ใช่ชลเหรอ
ชลบุรีพัทยาห่างกันสามสี่สิบกิโล ชลบุรีอยู่นู่น
นี่เราก็เลี้ยวซ้ายกลับจันทบุรีกันเลย
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ถึงแล้ว สี่ห้าสิบประมาณนี้
ห้าสิบบาท
ห้าสิบห้าอย่างนี้ ประมาณห้าสิบห้า
อัดคลิปยาวๆไปเลย นี่ไงจ่ายค่าทางด่วนแล้วเราก็ชิดซ้าย
อีกสี่ร้อยเมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาด
เราก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็กลับบ้าน จบ ช่องหนึ่งก็ได้
รถน้อย
จ่ายเงินค่าทางด่วนนะคะ ให้เพื่อนๆรับชมดูบรรยากาศจุดรับเงินจ่ายค่าทางด่วน
แดงของ
ห้าสิบห้า บาท อืม หอมปลาหมึกนะเนี่ย
โอ้ย เหม็นตาย
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาด
ตรงไปก็ชลบุรี ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาชลบุรี
ขับต่อไปอีก แปด กิโลเมตร
กินปลาหมึกเหม็นใช่ไหม
ไม่ให้กินปลาหมึกเหม็นนะกินปลาหมึกหอม แต่ไอ้น้ำหอมเนี่ยเหม็น
น้ำหอมไม่เหม็นหรอก น้ำหอมเหม็นก็เจ๊งแล้ว
<laughs> น้ำหอมมันเหม็นปลาหมึกก็หอม
ไม่น่า ถึงไม่ฉลาด น้ำหอมกลายเป็นของเหม็น ของเหม็นกลายเป็นของหอม
บ้านบึงบ้านแกงตรง กลับบ้านเรารักรออยู่ ถึงบ้านเราก็ประมาณสองทุ่ม กว่าๆ คิดว่าถึงจันทบุรีนะ
แต่เจอปั๊มบ้านๆจอดกินนะ
ไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่ง
โอ้ เราขึ้นสะพานใช่ไหมปะ
อีกเจ็ดกิโล ชิดขวา เจ็ดกิโลชิดขวา
ขึ้นสะพานนั่นแหละ
แต่เจ็ดกิโลนะ ไม่ใช่ตอนนี้
อันนี้จะเป็นบรรยากาศ เขต เขตชลบุรีนะคะ ยังอยู่ชลบุรีอยู่ตอนนี้ รอบนอกของจังหวัดชลบุรี ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมดูบรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ